ครับสวัสดีครับพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำครับรีวิวแคนคือเก่าแหละครับพี่น้อง รีวิวเพื่อหยัง เพื่อพี่น้องเข้ามาเบิ่งใหม่ ก็สิได้เห็น อันนี้ประการที่หนึ่ง ประการที่สองรีวิวให้ผู้เขาสั่ง ได้ฟังก่อนส่ง นะครับ คีย์ A minor ผู้ใดสนใจติดต่อหมอแคนทิวลี่ได้ตลอด เวลา นะครับ ทักแชทเข้ามาได้ บ่ว่าสิเป็นทางเพจ Facebook นะครับศูนย์จำหน่ายแคนศูนย์การเรียนรู้แคนและจำหน่ายแคนอีสาน เพจเพจทางเพจนะครับ หรือว่าทักมา Facebook หมอแคนทิวลี่โดยตรงก็ได้นะครับ อันนี้คีย์ A minor ฟังเสียงครับ เดี๋ยวแกะกล่องก่อนอันดับแรก อ่า เป็นสภาพ คีย์ A minor อ่ะ หลังจาก ได้มาแล้วครับพี่น้องฟังเสียงครับ อ่าได้การนะครับ สนใจติดต่อกับหมอแคนทิวลี่ได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า ศู ศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า นะครับ มีบริการปลายทางแต่ว่าก็ต้องได้มัดจำก่อนห้าร้อยนะครับ ที่เหลือเก็บปลายทางได้เป็นหยังคือให้มัดจำเพราะว่ามีประเภทสั่งนำผมแล้วบ่เอานะครับ สั่งเล่นๆนะครับ ผมก็ต้องได้ให้มัดจำนะครับ อันนี้มีเจ้าของแล้ว แต่ว่าผู้ใดอยากได้ไม่ก็สามารถสั่งเข้ามาได้นะครับ จัดส่งให้ถึงบ้านนะครับ สมมุติว่าระหว่างส่งไปแล้วมันแตก เออส่งกลับมาครับ รับผิดชอบนะครับ แต่ว่ากับบ่ค่อยพบปัญหาแตกนะครับกับมีส่วนมากก็ปลอดภัยนะครับ อันนี้คีย์ A minor นะครับซื้อแคนนำหมอแคนทิวลี่แล้วก็สิดึงเข้ากลุ่มฝึกหัดพร้อมซ้ำว่าซื้อแล้วก็ได้เรียนได้ฝึกพร้อม มีโน้ตมีหยังให้ฝึกนะครับกะอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็โทรมาตามเบอร์โทรที่ผมบอกไปหรือว่าทักมาทาง Facebook ทิวลี่คนไม่ขาดแคลนหรือว่าโทรมานะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า ศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า ฟังอีกจากไรครับพี่น้อง